สำบายดีพี่น้องมากินข้าวมากินข้าวหลังเวทีพี่น้อง
มามา
หลังเวทีอยู่วัดวัดเนินกระบกติ
ลาบแซ่บ
มาจอย กินยุ่งสิมัน แซ่บอยู่ดิ
อืมมีหมูกินมีผัก
คือกินทุกปลา
มีผัก
ชอบลูกโดดไหมเนี่ยถ้าลูกโดดเนาะ
นี่เลยมาหาเงิน นี่น้ำจิ้ม หาเงินใส่ นี่เลข <laughs> ใส่ค่าเลขอืม เพราะอีก็สิหาเงินใส่งวดงวดลูก
ลูก
<laughs>
พอจะโดนกับพ่อจ๊ะ โอนเงินเดือนให้หนูหน่อย
พอกับว่าโอนยักไว้ดิ ย่านแต่ลูกบ่ได้ใช้
เห็นว่าสมัยตะเกียน
นี่ตีเงิน ค่าเทอมเท่าไหร่หมื่นแปดหรือหมื่นเจ็ด
โอ้ย
เท่าใดเท่า บ่แม่นเกือบสามหมื่นพุ่นติ
เสียแต่
แม่นบ่
บ่หมื่นกว่าบาทนี่แหละ
ประมาณหมื่นเจ็ด
อืมเกือบบ่แม่นสองอันนั้นอันนี้เรียกเป็นสองหมื่นค่านั้นค่านี้
อืมอันไหล แม่นเขาที่แรกนะ
อืมที่แรก
เดี๋ยวนี้ก็ซัมเมอร์ก็หกพัน
ของพันห้า
หกพันห้า เดี๋ยวนี้ มันไปลงซัมเมอร์สามวิชา
จัก ซัมเมอร์จักหยังก็บ่จักนำเขา
ว่าได้แก้อาญาไปแล้ว
อาญาได้หยังก็เพิ่นว่าเอฟได้หยังก็
ได้เอฟ ไม่แก้ไม่
ลงไหมบ่ หรือซ่อม
น่าจะซ่อมมั้งเพราะว่าได้เกรดมันออกเก็บก่อนนะ
อ่าต้องสอบอ่ะ
หืม
<laughs>
อะไร
เพราะว่าทางนี้ก็สิไปนิติคือกันเด้
น้ำจริงเลยถึงนี่ตีบ่
เออ
ไปใช้บัตร
เรียนไสล่ะเรียนอยู่ไสล่ะบัดนี้
เราบุกมองลงแล้วบ่
ว่าสิไปสอบมอหอกับแบบ สารคามเนี่ยล่ะ
มมส กับขอนแก่นติมข
ชมพู่ไม่ได้สอบด้วยล่ะชมพู่เอาอัน
เขาเอาอัน
เอาอันนั้นสะสมไหม
แม่นเอานั่นเอานั่นไปยื่นเขาเอิ้นอิหยังเกาะ
เพราะว่ามันต้อง อ่า อิหยังกันล่ะ
เขาเอิ้นเขาเอิ้น
พอดอัพริโอพอด
พอร์ต
พอดเออ
พอด
เก็บพอร์ต
เออไปยื่น
เพิ่นอยากเข้าอันมอหอนั่นล่ะตอนแล้วแต่แล้วแต่
มันสิได้ไสวะติ
อ่ามันแต่หนูว่ามันสิติดมอสารคาม
มันดังเด้
เพราะว่าส่วนมาก
มมส
บ้านเฮาน่ะมันติดมอสารคามเด้
อืมตั้งแต่อยู่โคราชก็มาอั่นมสารคามเด้เอื้อนทางโคราชก็ได้
เราเรียนปีละสองหมื่นเนาะ
เออ มันเป็นกันสิว่ามันคือโรงเรียนดังอันนี้แหม
มันฮอดหมื่นแปดบ่ซั่นเด้
ฮะ
แต่แอมก็มาหันเนาะเออ
มันฮอดหมื่นแปดบ่
บ่น่าจะถึงดอก
มันคือโรงเรียน
แบบไหนนักร้องนะ
อืม
นั่นนะ
แม่น
แม่นเวลาในแถวนั้น
บ้านเฮาค่าหอมันแพงเท่าไหร่เสียบ้านเฮาเนาะค่าหอมันถูกไหม
เนาะ
โอ้ไปเห็นออกข่าวว่านี่ว่าคนกระแสเจ้าของหอเขาดูอยู่
อืม
มันดีคือดีกับไปไขกุญแจห้องเขาเด้มันแน่ลมณ์ดีนะน่าจะหลอกเขาบัวเลยก็ได้ด่าไอ้นั่นก็
<laughs>
ด่าลูกบ้านนะ
เอาพริกแห้งมันเผ็ดนี่พริกแห้งเผ็ดกับเผ็ดพิลิ้นเด้บัดนี้
ตัดเอานั่นด้วยใสๆครูบ่เห็นสิเขากินในคลิป บักพริกอ่ะพ่อกัดเบิ่งเด้
นะ
บักพริกนั่น
สิ่งเด็ด
เอ๊ะ
กัดไล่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 เข้าไป
กินบักพริก
นี่นะ
แต่แม่จะก็บอก
มาแม่อีเดียมาแม่
ไม่เป็นไร
เอาหมวกไปไว้นะ
นั่งลงเลย
มานั่ง
กินจุลลูกกีได้
นี่
เอานี่ไปไว้ถ้ากินน้ำในลูกนี่ปิ้งหมูกับอันนี้
ไปยัง
เอาอันหมวกกันน็อกไปไว้ให้
แล้วก็นอกไปมีคนนัก
<laughs>
เงินออกบอกก็ได้ไปกดตังค์
มันแต่มันบูดว่าเป็นดอกเนาะอันนี้เนาะปิ้งหมูมันบูดว่าเป็นดอก มันหวาน เออ
อ๋อมันทางคือขายหมู
บางหมูบ่แซ่บบ่นัวบ่
เอออันนี้ก็บูดว่าเป็น
ที่ละสิบบาทได้พี่
แม่นบ่วะ
ขอน้ำดื่มที
บ่หมูน่ะ
บ่ บูดจ้ะ
นะจริง
ค่ะเออบักพริกหน่วย
บ่บ่สู้
บ่สู้
บ่เผ็ดบ่หนึ่งแต่ว่ามันนั่นไอไหมกินเข้าไปแล้วมันไอ
เผ็ดเนาะ
หืม
ตำบักหุ่งกับเพชร
บักพริกแห้งมันเผ็ดพิลิ้น
พริกนี่ไม่เผ็ดหรอกเนี่ย
เอาให้หลานนี่ไง
ฮะ
ให้หลาน
ยังเนี่ย
เอาละสายมันไปกิน เอาปุ้นพุ่นเนี่ย
อ่าไปกับแก้ม
โอ้ย
มันนั่งมานั่งกินนะ
มันกินแล้วมันว่า
เอาหน้าไปใส่บ่ เมื่ออามยังกินบางอย่างบ่กิน
มันด่ามากโพดแล้วลาบดิบ
มึงได้กินนี่เดี๋ยวมันมาหอดมันจะมาลุยดอก
ถูกกันบ่
จักไอ้ว่าเห็นเอิ่นกันเดินไปกินข้าวจักเที่ย
อ๋อคือกันบอก คือขนอง
เออ อยู่ไผอยู่มัน
พี่ได้กินข้าวไหม น้องออกไปไป
นี่เด้ถามปู่เบีย
เออ
พี่โจ๊กเขาบ่มือนี่โทรหาเราบ่รับ
ว่า เอ้าเป็นพญามาอยู่เลยเนาะ
ไผ
มือนี่พญามาอยู่เลยปะ
เห็นอยู่
คันมาโจต้องมา
ก็สิมาอยากเกี่ยวร้อยพระอาจารย์แล้วสิว่างมาจำเลยเฮ็ดสัญญาเลย
เนี่ย
เออ
เจ้าอยู่สิ
บ่บ่สามสิบแล้วแต่มันมันมีวันที่สามสิบเมษากับวันที่สองพฤษภาปีหน้า
มันก็แล้วแต่หมู่เจ้าได้อล่ะมันก็ขึ้นอยู่กับหมู่เจ้าคือเก่าได้อล่ะ ไม่ได้อยู่กับนั่นเด้
ขึ้นอยู่กับผู้จ้างว่าจิ
แม่นบ่พี่นาติ
ข่อยบ่
มีคือเก่าล่ะแต่เบิ่งรถ
มีตัวจมมัน
เห็นรถเล่าตอนนั้นเราจอด
จมมันจมให้เขาแบบไป
เออ
เนาะพ่อลุงเนาะ
เดี๋ยวก็มี
เพิ่นกวดเบิดแล้วเจ้านั้น
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี
นี่ว่าสิมาขอไอ้โจให้พระอาจารย์เนี่ยนะเพิ่นสิว่างมาจำเฮ็ดสัญญาเลย
อ่า โทรหาบ่ติดติ
มันเป็นบ่ติดติดอยู่เราก็สิยุ่งอยู่ข้อยก็เลยย่างมาเบิ่งมาหาเราอยู่ทางหลังแต่ว่า
อยู่เทิงรถ
คันมีอยู่ทั้งรถทีเดียวย่างไปเบิ่งคันนี้รถเราจอดอยู่หั่นไปขอเอาเลย
เราบ่ทันลงมา
แต่เขาขันมาแล้วบ่ทันลงรถ
แม่นแล้วบ่ทันลงรถง่ายดอกพู้นช่วงเพิ่นนั่นสิออกพุ่นเพิ่นจังอั่น ลงมา คันมาอยู่นี่แล้วก็ไป
ตวงบ่ ตวงบ่ต่ำ
มา แบบเยอะเผ็ด
เออหวานอ่ะ เรามีแล้วเราไม่เคยกิน
เอาพริกแห้งมัน
หวานปลาแดก มันบ่มีหอดน้ำตาลหาหวานติงแน่
เฮ้ยอย่าไปเสีย มันใส่น้ำตาลอยู่
ปลาแดกยี่ห้อนี้หวานดียี่ห้อหยัง
<laughs>
ยี่ห้อหยังก็ติงน้ำมันคือ
ได้กินข้าว
เชฟ
ฮะ
เชฟไพฑูรย์
ข้าวกินข้าว
เสียไปทุนสิบาทเอง
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง
อิ่ม